เบอร์ยี่สิบเก้าบอกลงต่อเว้ย สู้ยังไง อ่าพร้อมนักกีฬาพร้อมกรรมการพร้อม ครึ่งนี้เป็นครึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละครับ นะครับระหว่างครึ่งหลังนี้นะครับ สิบนาที พร้อม กรรมการนะครับอาว่าไง น้องซันโวนะครับระหว่างน้องซันโวนำไปแล้วนะครับสองต่อหนึ่งตอนนี้ ซันโวเล่นโลกโดนสกัดออกไปนะฮะ เอาละครับโอ้โหเข้าเท้าซันโวนะครับว่าไงเป็นผลไหมเป็นหรือเปล่าเดียแท้นะฮะเกือบไปแล้วนะครับเบอร์ยี่สิบแปดน้องซันโว เบอร์ยี่สิบเก้าน้องซันโวเปิดออกมาจะเปิดให้ใครครับน้องซันโวเบอร์ยี่สิบเก้าน้องซันโวเปิดเข้ากลางนะครับกลับหลังให้เบอร์สิบสามเล่นแบบสบายสบายแล้วนะครับตอนนี้น้องซันโว เปิดให้เบอร์สิบเบอร์สิบขอให้เบอร์สิบสาม สิบสามจะพาลูกไปไหมนะครับจะเปิดเปิดออกไปนะครับลูกนี้ว่าไงเอาแล้วครับเอานี่แน่นะครับไอ้เบอร์ยี่สิบเก้ามันมาสกัดไว้ให้นะฮะ
แดดร้อน
โอ้โหประตูแม่นเลยนะครับ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนแดดร้อนจะไปตากแดดทำไมวะเนี่ย
ฟังกรรมการนะครับน้องซันโวเป็นผู้เล่นลูกนะครับตอนนี้ฟาวล์
ยืนตากแดด
เอื้อถอนฟาวล์เบอร์ห้าสิบเจ็ดทำฟาวล์นะครับ เอาไว้เลย เฮ้ยมึงเอาสัญญาเบอร์สิบทิ้งลูกกลับมากลับมาเรียบร้อยไปเบอร์ยี่สิบเก้าผ่านไปนิดเดียวมันก็เป็นผลนะครับโอ้โห ไวมากๆเลย นะครับ กรรมการฟังกรรมการก่อนครับฟังไงกรรมการ นี่ดีนะฮะว่าเป็นเด็กๆนะถ้าเป็นรุ่นใหญ่คนใหญ่ๆนี่เป็นลม <laughs> โอ้โหเนี่ยท้องรับเลยนะเว้ยจุกก็ได้จุกจุกไหม มันจุกก็ได้มันทำบอกไม่จุก โอ้ยยี่สิบเก้าฉกลูกอีกแล้วนี่ตัวฉกเลยนะครับ ไวนะครับไปยี่สิบเก้าสันโวที่ฉกลูกง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเล่นช้าหน่อยๆมันฉกนะ นะ นะครับสาวกันลูกลงเอ้ยลูกนี้บอลเร็วอ่ะ นะครับ ไม่ใช่นกเวนนะครับไม้มันหอน เอาแล้วเปิดให้เบอร์แปดเบอร์แปดนี่ทำลูกประตูมาแล้วด้วยนะครับน่าจับยากเหมือนกันนะ เบอร์แปดเปิดต่อให้เบอร์สิบเบอร์สิบว่าไงน้องซันโวน้องซันโวจะผ่านไม่ผ่านเอาโดนสกัดออกไปจากเอื้ออาทร
เกมเก็บบอลก่อนที่จับบอล
เบอร์ยี่สิบเก้าซันโวเป็นคนเปิดลูก เปิดลูกเข้าไปเบอร์แปดผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยไม่กลับมา เวลาเหลือเจ็ดนาทีครับ เรียบร้อยไหมโอ้โหเอ้ย เอ้ยโอ้โหยิงสามแม็กเลย เหนียวครับสิทธิ์พ่อเลยขิงนี่เหนียวมากครับประตูมันแฝงหลวงพ่อเลยขิงมาครับยิงไม่เข้า
ข้างข้างข้างน้ำเงินเล่นข้าง
ไอ้ประตูถอดผ้าออกไว้ โอ้โหเขายิงไปสามแม็กไม่เข้าสักลูก กรรมการว่าไงครับ เอื้อทรขอโทษกันฟาวนะซันโวเบอร์สิบนะครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ทุกคนนะฮะเปลี่ยนได้เลยในเมื่อเวลาพักนะครับ ลูกออกนะครับแล้วก็พักนะครับ ไอ้กรรมการเรามีขอเวลานอกบ้างไหมมีมีเนาะแต่ไม่มีใครใช้สิทธิ์สักคนเลยเนาะ ถ้าเห็นนักกีฬาไม่ไหวขอสิทธิ์ของท่านเลยนะครับขอเวลาพักนะครับ กรรมการจัดให้นะครับ นะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่านักกีฬาท่านไปไม่ไหวแล้วจะขอเวลาเบรกได้นะครับเราให้สิทธิ์ท่าน และและเวลาผ่านไปห้านาที กรรมการผมนี่มาจากมามาทีแรกนี่หน้าขาวหมดเลยครับตอนนี้เริ่มจะไหม้แล้วนะครับ มันผ่านเบอร์ยี่สิบเก้ายากว่ะเอาแล้วไงเบอร์สิบเบอร์สิบแล้วเบอร์สิบก็หลอกแล้วก็โดนสกัดเอาว่าไงลูกนี้ ลูก corner นะครับ น้องซันโวเบอร์ยี่สิบเก้าไปเล่นเป็นผู้เตะลูก corner โอ้โห หลุดหมดเลยนะครับลูกนี้เปิดเข้ามาสวยด้วยนะฮะ ลูก corner ครับ น้องสโมเป็นผู้เล่น เพื่อทอนพลาลุกแล้วลุกเร็วนะฮะพลามาแล้วนะฮะพลาลุกได้ลูกนี้นะถ้าหลุดหลุดเลยนะครับ ก็ถือว่าบอลนุไวนะฮะไวทั้งคู่ เหลือเวลาอีก สี่สิบนาที กองเชียร์บอกว่ากูอยากให้หมดเสียเหลือเกินเว้ย เหลือ สามนาที เหลืออีกสามนาทีนี้นะครับรู้สึกว่าเอื้อทอนจะตีแต้มได้หรือเปล่าถ้าแต้มเสมอหมดเวลายิงลูกโทษทันทีเลยนะครับ
เคขึ้นสูงหน่อยเคสูงหน่อย
ถ้าเป็นผลนะครับสามนาทีนี้ถ้าตีแต้มได้ยิงลูกโทษแน่นอนนะฮะ ไม่รู้ว่าดูโอ้โหผู้รักษาประตูนี่สุดยอด ปามาให้เบอร์สิบเบอร์สิบว่าไงเอาลูกลงสิและแล้วก็เรียบร้อยไม่เรียบร้อยครับตรงนี้ไม่เข้านะฮะ โอ้โหผู้รักษาประตูสกัดออกไปได้นะครับลูกคอนเนอร์ว่ายังไง และแล้วซันโวก็เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้กรรมการให้คโนอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เบอร์แปดบอกกูไม่เอาแล้วเว้ยมีโอกาสไหมท่านหลุดเป็นแผงนะครับ โอ้โหผู้รักษาประตูดีครับเอาละครับปาลูกมาออกมุมกลับไปได้นะ กรรมการไม่เป่าไม่เป็นไรเล่นไปเลยนะครับ กรรมการเป่าแล้วนะครับลูกนี้
ยิงเลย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  ยิงเลย
โอ้โหไหวด้วยตาไวแล้วแล้วเป็นไหม เป็นไหมเป็นนี่ครับ ไอ้เบอร์แปดนี่มันสุดยอดเหมือนกันนะฮะ โอ้โห เมื่อถ้าเกิดมีดาวซันโววันนี้ไม่รู้ใครระหว่างเบอร์แปดกับเบอร์ยี่สิบเก้าเนี่ย ผมมองแล้วนะฮะ เหลือหนึ่งนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวก็รู้นะครับสกอร์สกอร์บอร์ดจะจบอยู่ที่เท่าไหร่ เวลาจะหมดเวลาไปทุกขณะแล้วนะครับ นะครับพูดพูดต่อไปนะครับชุมชนท่าพูดเอพบกับเอื้ออาทรนะครับ ส่งเอกสารด้วยนะครับนะครับตัวเอกสารน้องเปรี้ยวลงแล้วนะครับปัจจัย เอ่อฟ้าปัจจัยเป็นและแล้วก็หมดเวลานะครับ แชมป์ปีนี้ก็ได้แก่นะครับน้องซันโว นะครับ รองชนะเลิศนะครับได้แก่ชุมชนท่าพูดนะครับ เอื้ออาทร นะครับ คู่ต่อไปนะครับชุมชนท่าพูดเอพบกับเอื้ออาทรสายห้านะฮะชิงที่หนึ่งครับ อ่านะครับ
แชมป์นะฮะแชมป์แชมป์
พี่น้องครับ พี่น้องอ่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้นักกีฬาลงปรากฏตัวก่อนนะครับผมจะขอ เสียงตบมือจากพี่น้องให้กับน้องเปรี้ยวสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเป็นหญิงอัจฉริยะสูงมากเลยนะครับการเล่นบอลสูงมากนะครับทักษะบอลเบสิกบอลสุดยอดเลยครับเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวท่านได้ดูแน่นอนนะฮะ จัดมาหกปีแล้วเพิ่งจะเข้าตาปีนี้เองนะครับหญิงเหล็กนะฮะน้องเปรี้ยว
ร้อน ร้อนมากๆ